สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นการนำเสนอตัวเลขของชุด4ตัวตรงนะคะ ในงวดสุดท้ายที่ทำการปักหลักไว้ให้แล้ว เหมือนในงวดก่อนๆนะคะ รอบนี้ก็จะเป็นแนวทางประจำงวดวันที่ 29 มิถุนายน จะเป็นงวดสุดท้ายของเดือนมิถุนายนนี้แล้วนะคะ ก็ในชุดนี้ที่เอามานำเสนอนะคะ ก็จะมีสถิติที่เดินยาวต่อเนื่อง 4 งวดนะคะ ในรอบนี้ก็จะเริ่มคำนวณตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนนะคะ ไปจนถึงวันที่ 25 มิถุนายน 4 งวดนะคะ แล้วก็สูตรที่ใช้เหมือนเดิมมีทั้งหมด 4 สูตร โดยสูตรแรกนะคะ ก็จะเป็นหลักหมื่นคูณด้วย 2 บวกด้วยหลักร้อย บวกด้วยหลัก 10 บวกด้วยหลักหน่วย บวกด้วย 3 สูตรที่ 2 ใช้หลักหมื่นคูณด้วย 2 นะคะ หลัก 10 คูณด้วย 2 บวกด้วย 6 สูตรที่ 3 ใช้หลักหมื่นบวกด้วยหลักร้อย หลักหน่วยคูณด้วย 4 บวกด้วย 5 สูตรที่ 4 ใช้หลักหมื่นคูณด้วย 3 หลักร้อยคูณด้วย 4 แล้วก็บวกด้วย 2 คงที่นะคะ มาเริ่มคำนวณตัวเลขกันเลยว่าผลสุดท้ายแล้วสูตรชุดนี้ตัวเลขที่คำนวณได้จะได้เป็นเลขอะไร ต้องเรียนแจ้งก่อนนะคะว่าตัวเลขเกิดจากการคำนวณสถิติย้อนหลังนะคะ ก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะแล้วก็ใช้ดุลยพินิจแล้วก็วิจารณญาณในการเลือกนำไปใช้นะคะ เริ่มกันเลย ตัวแรกนะคะ ใช้หลักหมื่นคูณ2รอบนี้หลักหมื่นก็คือเลข 9 9 2 ได้ 18 บวกด้วยหลักร้อยก็คือเลข 8 หลัก 10 ก็คือเลข 5 หลักหน่วยคือเลข 1 นะคะ บวกด้วย 3 8 บวกกับ 8 เท่ากับ 16 6 บวก 5 เท่ากับ 11 11 บวกกับ 1 เท่ากับ 12 นะคะ 2 บวกกับ 3 ได้เท่ากับ 5 สูตรที่ 2 ใช้หลักหมื่นคูณ 2 9 2 ได้ 18 หลัก 10 ก็คือ 5 5 2 เท่ากับ 10 บวกด้วย 6 นะคะ 8 บวก 6 เท่ากับ 14 นะคะ ใช้เลข 4 ตัวเดียวเลย สูตรที่ 3 ใช้หลักหมื่นก็คือเลข 9 บวกด้วยหลักร้อยก็คือเลข 8 หลักหน่วยคูณ 4 1 คูณ 4 ได้ 4 บวกด้วย 5 นะคะ 9 บวก 8 ได้เท่ากับ 17 7 บวกกับ 4 ได้เท่ากับ 11 11 บวก 5 ได้เท่ากับ 16 สูตรสุดท้ายใช้หลักหมื่นคูณ 3 9 คูณ 3 ได้ 27 หลักร้อยคูณ 4 8 คูณ 4 ได้ 32 นะคะ แล้วก็บวกด้วย 2 ค่ะ 7 บวกกับ 2 เท่ากับ 9 นะคะ 9 บวกกับ 2 ได้เท่ากับ 11 เอาเลข 1 มา 5 4 6 1 นะคะ ก็จะเป็นชุดคำนวณที่ได้จากการคำนวณ 4 สูตรในงวดแรกนะคะ วันที่ 15 ผลวันที่ 17 นะคะ 4 ตัวออก 4 5 1 6 ก็จะมีรอบนี้เนี่ย 5 4 สลับตำแหน่งนะคะ แล้วก็ 1 6 อันนี้เราคำนวณได้ 6 1 ก็สลับตำแหน่งกันไปนะคะ มาดูงวดที่ 2 ตัวเลขแรกนะคะ ใช้หลักหมื่นก็คือเลข 9 9 2 ได้เท่าไหร่ 18 หลักร้อยนะคะ ก็คือเลข 5 หลัก 10 คือเลข 1 หลักหน่วยรอบนี้คือเลข 6 นะคะ แล้วก็บวกด้วย 3 ค่ะ เป็นเลข8บวก5เท่ากับ13นะคะ3บวก1ได้เท่ากับ4 4บวกกับ6ได้เท่ากับ10 10บวก3ได้เท่ากับ13สูตรที่2ใช้หลักหมื่นคูณ2 9คูณ2ได้เท่ากับ18หลัก10คือเลข1 1คูณ2เป็น2นะคะเราก็บวกด้วย6คงที่8บวก2ได้เท่ากับ10 10บวก6ได้เท่ากับ16ตัวที่3นะคะเราใช้หลักหมื่นก็คือเลข9หลักร้อยก็คือเลข5นะคะ หลักหน่วยคือเลข6 6 4ได้24นะคะบวกด้วย5 9บวก5ได้เท่ากับ14นะคะ4บวก4ได้เท่ากับ8 8บวก5ได้เท่ากับ13สูตรสุดท้ายนะคะใช้เลขหลักหมื่นคูณ3 9 3ได้27หลักร้อยคือเลข5 5 4ได้20บวกด้วย2ค่ะ7บวก2ได้เท่าไหร่9เลยนะคะตัวเดียว ก็จะเป็นเลข36 39นะคะถ้าใครจำได้งวดที่18ก็คือจะเป็น9336จะมีเบิ้ลตรงกลางนะคะ9336ก็จะมีเลขรอบนี้อ่ะสลับกันทุกตำแหน่งเลยนะคะ มาดูงวดที่18มิถุนา18มิถุนาหลักหมื่นคือเลข5 5 2เท่ากับ10หลักร้อยคือเลข3หลัก10คือเลข3นะคะหลักหน่วยคือเลข6บวกด้วย3นะคะ3บวก3ได้เท่ากับ6 6บวก6ได้เท่ากับ12 2บวกกับ3ได้เท่ากับ5ตัวที่2ใช้หลักหมื่นคูณ2นะคะแล้วก็หลัก10คูณด้วย2แล้วก็บวกด้วย6คงที่นะคะ6บวก6ได้เลยได้เท่ากับ12เอา2มาใช้ สูตรที่3ใช้หลักหมื่น บวกด้วยหลักร้อย หลักหน่วยก็คือ6 6 4ได้24นะคะบวกด้วย5อ่ะ5บวกกับ3ได้เท่ากับ8นะคะ8บวก4 8บวก4ได้เท่ากับ12 2บวกกับ5ได้เท่ากับ17อ่ะ7มา ตัวสุดท้ายเลยใช้หลักหมื่นคูณ3 5 3ได้15หลักร้อยคือเลข3นะคะ3 4 12บวกด้วย2ค่ะ เป็นเลข5บวกกับ2ได้เท่ากับ7นะคะ7บวกกับ2ได้เท่ากับ9 5 2 7 9วันที่22มิถุนายนนะคะ ผลที่ได้ก็คือ2759นะคะ2759อันนี้ครบแล้ว มาดูงวดที่4สำหรับอันนี้นะคะงวดที่4หลักหมื่นคือเลข3 3 2ได้เท่ากับ6หลักร้อยก็คือเลข7หลัก10นะคะคือเลข9หลักหน่วยก็คือเลข5นะคะแล้วก็บวกด้วย3 6บวกกับ7คือเลข13นะคะ3บวกกับ9ได้เท่ากับ12 2บวกกับ5ได้เท่ากับ7นะคะ7บวกกับ3ก็เป็นเลข10ก็คือจะลงท้ายด้วยเลข0ตัวที่2ใช้หลักหมื่นคูณ2ก็คือเลข3คูณ2ก็เท่ากับ6หลัก10คูณ2 9 2ได้18บวกด้วย6ค่ะ ใช้6บวกกับ8เท่ากับ14นะคะ4บวกกับ6ได้เท่ากับ10เป็น00นะคะงวดนี้ รอบนี้นะคะสูตรที่3ใช้หลักหมื่น หลักร้อยก็คือเลข7หลักหน่วยคูณ4 5 4 20บวกด้วย5นะคะ3บวก7เท่ากับ10 10บวก5เป็น15สูตรสุดท้ายนะคะใช้หลักหมื่นคูณ3 3 3ได้9หลักร้อยก็คือ7 7 4ได้28บวกด้วย2 9บวก8ได้เท่ากับ17นะคะ7บวกกับ2ได้เท่ากับ9รอบนี้ก็ มาที่ตัวเลข0059ซึ่งวันที่25นะคะก็จะเป็น9005นะคะตัวนี้ออกเบิ้ลอีกแล้ว มาดูงวดที่25มิถุนายนนะคะ อันแรกเราใช้หลักหมื่นคูณด้วย2หลักร้อยก็คือเลข0หลัก10คือเลข0หลักหน่วยคือ5นะคะบวกด้วย3 8บวก5ได้เท่ากับ13นะคะ ก็ใช้3บวกกับ3ได้เท่ากับ6สูตรที่2ใช้หลักหมื่นคูณ2ก็ได้เท่ากับ18หลัก10คือเลข0นะคะคูณ2ได้0แล้วก็บวกด้วย6 8บวกกับ6เท่ากับ14สูตรที่3นะคะเราใช้หลักหมื่น บวกหลักร้อย หลักหน่วยคูณ4 5 4ได้20นะคะบวกด้วย5 9บวก5ได้เท่ากับ14นะคะ ตัวสุดท้ายเลยเราใช้หลักหมื่นก็คือเลข9 9 3ได้27หลักร้อยก็คือเลข0บวกด้วย2 7บวก2ได้เท่ากับ9จะเห็นว่ารอบนี้ติดเบิ้ลนะคะก็คือจะเป็น6 4 4 9จริงๆตัวนี้ถ้าเกิดตามที่ปักหลักมาให้คร่าวๆเบื้องต้นนะคะก็สามารถตรงตามตำแหน่งนี้ได้เลยหรือจะเอา6สลับกับ9ก็ได้นะคะ2ตำแหน่งนี้สลับกันได้ส่วน4เนี่ยคงไว้ที่10กับ100นะคะ มาดูตัวเลขชุดนี้จาก ด้านบนนะคะมาจับชุด2ตัวเนี่ยรอบนี้ก็จะน้อยลงหน่อยเพราะว่ามันมีเลข4ซ้ำมา2ตัวนะคะมันก็จะได้เป็น6 4เลยมาก่อน6 4 6 9นะคะ4 4 4 9รอบนี้เนี่ยตัวเลขก็จะลดลงเหลือแค่4ชุดนะคะจากปกติเนี่ยประมาณ6นะถ้าจะไม่ผิดก็เพราะว่ามันมีเลขซ้ำ2ตัว ส่วนชุด3ตัวก็เหมือนเดิม6 4 4 6 4 9นะคะ ครบแล้วไหมแล้วก็เป็น4 4 9ครบแล้วนะคะ เพราะมันเป็นเลขซ้ำเนาะปกติเนี่ยจากชุดนี้เราจะจับแล้วเนี่ยจะได้ชุด3ตัวประมาณ4ชุดนะคะเพราะมันเป็นเลขเบิ้ลนะคะตรงกลางซ้ำกัน2ตัวมันก็จะจับเหลือแค่2ชุดเท่านั้นแต่ถ้าเกิดใครที่มีเลขหลักปักแล้วที่ว่าแม่นๆนะคะก็ลองเอาไปสลับตำแหน่งดูนะ ตัวนี้เน้นเป็นไม่ได้เน้นนะคะเป็นบนล่างไปได้ทั้งบนและล่างเลยเพราะว่ามันเกิดจากการเอาตัวเลข4ตัวนะคะมาสลับตำแหน่งกันเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะแนวทางของวันที่29มิถุนายนค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ